เถอะ เงินหลายแท้ เอาไปซื้อหยังบัดนี้
มายังเบิ่งอยู่เด็กมันน่ะ
ไป 400,000
ใบ 400,000 <laughs> เอาเบิ่งเลขมันดู
เบิ่งเลขมันเด้
เจ้าจับเบิ่งเลขมันดูนะ
เบิ่งเลขมันน่ะ
นับเบิ่งจักโตเลข บ่แม่น นับเบิ่ง หัวหน่วย หัวสิบ หัวฮ้อย หัวพันน่ะ
ยังบ่จำ ยังบ่ได้คัก
20,000
ใบนี้เด้ 10,000 ใบนี้เด้จ้ะ ไป
40,000 พุ่น
มันออกใหม่เด้เนาะ มันออกใหม่เด้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน มื้อนี้ก็มาหาน้องสาคือเก่าคือเดิม ป๊าด ได้กะแลมบ่นะ สบายดีน้องสา เป็นตาแซ่บแท้น่ะ จะมาแต่ไสน่ะ แซ่บบ่ คือว่าไปหลิ้นนำเอื้อยมื้อนี้ ไปกินเฝอเด้อ เปิดฮ้านนำเด้อ อีกมื้ออื่นก็มีงานดองอยู่ไกล ไปเต้นเด้อ
ลองบ่ไปดองก็แม่นบุญเนี่ย
เออ สบายดีเด้อแม่
สบายดี
เพิ่นมาแต่ซื้ออยู่ไสน้องเพิ่นน่ะ
เพื่อนสาวโส
เออ เพิ่นก็เฮ็ดทางลัดเนาะ ไปยากเด้อคนหลายเนาะนาง เพิ่นอยากกะแลมมานี่บ่มื้อนี้
อยากกินตัวนั้นอยู่ค่ะ แต่ว่าตัวนั้นมันแพงหั้นนะ สามก้อน 5,000 บัดเอาตัวนี้
บัดอยู่นำเพื่อนบ่าวทายังได้ก้อนละพันอยู่เด้
ก้อนละพันอยู่อาหาร
อ๋อ แพง แพงแต่เฮือนเพิ่นบ่
แพงอีก
อ๋อ เพิ่นอยากตัวนั้นบ่
อยากตัวยาวหั่นเด้
คันฮู้ว่าบ่นอนสิก็เอาน้ำปั่นมาฝากแล้วเนาะ ย้านว่าบ่เจอเพิ่น
กินบะขี้ยังเบิดสามพักแล้ว
อันนี้น่ะหลอดละพันบ่
หลอดละพัน
ตัวนั้นบัดสามหลอดห้า
ซื้อมื้อนั้นค่ะ มื้ออันซื้ออันละพันอยู่ พ่อขายเพิ่นน่ะ
โอ้ <laughs> ก็สิว่าขาดทุนไปหลาย กำไรไปหลายเนาะ
แม่น พ่อขายพ่อบ่ฮู้ พ่อบ่จัก
มื้อหน้าก่อนเด้อซะ ไปถามเบิ่งฮ้านบ่าวทาสิราคาเดียวกันบ่เนาะ
มักหวานแค่ไหนกินก็กิน ต้องใจได้กินหวานนะ
กินหวานเก่ง แต่ว่าก็บ่ได้เจ็บคอ เพิ่นกินหวานเก่ง
บ่เป็นหยัง เขาเจ้ามาขายน้ำหวานหวานนี่ก็ซื้อ เทื่อละบาทจะถ้วย
มีไผแน่มาหามื้อนี้
บ่มี
สาวกึมก็มาแต่วานนี่บ่ หรือบ่ได้มาเลย
แต่อยู่โบสถ์แต่ว่า
อ๋อ เพิ่นเลิกโบสถ์แล้วเพิ่นถ่าย
แม่น
เพิ่นก็ไปเวียกเพิ่นเนาะ ต่างคนต่างมีเวียก
เวียกเพิ่นหลาย
แม่น แซ่บบ่ หืม ไปโลดทานเฟอไปบ่เอมดอกบัดนี้ เปิดทุกมื้อ ม่วนได้คนเต็มปึ้งอยู่ค่ะ
จะวางอยู่อยู่บ่
เพิ่นตัดสินมื้อนี้ชวนเพิ่นมาเพิ่นคาตัดสิน
เอาสินหาไปเท
ไปตัดสินน้ำสว่างเด้อ
<laughs> เอ้า มันเห็นบ่
พอดีได้ไปตัดสินน้ำสว่างค่ะเพิ่นตัดให้ฟรีได้อค่ะน้องสา
<laughs>
กินข้าวกับหยังมื้อนี้ซะแม่เพิ่นนี่
กินข้าว กับปิ้งชิ้นแห้ง
อ๋อปิ้งชิ้นแห้ง มักขนาดเนาะได้กินแด่ป๊าดเถอะ
ไอ้ชาวบุตาเพิ่นลงทุงยายมาว่านจะ ใส่เบิดกระเพาะป้าเตอนั่งเบิ่ง
เก่งเก่งเก่ง
<laughs> นั่งเบิ่ง
ป๊าดหลอดที่สามบ่นี่
เป็นกระเพาะซั่น
กาแฟเพิ่นก็ให้กินบ่
จ้ะ
แม่คือบ่เอาแต่ชานมให้เพิ่นน่ะ
เพิ่นไปชื่อเองเพิ่น
ไปซื้อคนเดียว
ไปคนเดียว
ป๊าดโธ่ กาแฟกินบัดสิแต่จริงบ่อยากให้กินได้แม่เอ้ยเป็นกาแฟนี่ เพราะว่าน้องเพิ่นกินยานี่อยู่เด้
แต่มันอยากเป็นหัวใจเต้นเนาะ
แม่น พอแล้วน้องสายให้แม่กินซะ
แม่นะ กินยาตัวนี้ แค่บอกเอาอันขาวเว้ย
แม่นมันจีบมันบ่ดีมันเป็นกาแฟ
เลือกเองบ่คือเพิ่นเอาให้
เลือกเองโอ้
เลือกเอง
บ่กินเด้อเจ้าบ่กินกาแฟเด้อจะเป็นโรคนี้เด้อ
ไปชื่อเจ้าบ่กินกาแฟ
กินตัวสี
เอาชื่อสีเอาสีขาวสีส้ม
ส้มนะกินได้สีส้มนะ ตัวนี้มันกินเนี่ยมันสิ
เอาสีขาวสีส้ม
แพ้เพราะว่าหัวใจเต้นแฮง เพราะว่าเฮาบัดกินยาเกี่ยวกับโรคนี้อยู่ เนาะไปล้างมือบัดนี้
<laughs>
เลือกเองโอ้เพิ่นก็อยากลองเบิ่งรสชาตินั่นรสชาตินี่อะเนาะ
ไปเอา เอง เลือกเอาเองล้างให้แม่มือ
จักใส่เงินได้อยากให้แม่นไปเองบัดนี้เนาะแม่
ไปเอง เงินแม่ไปหากับ ยกเอาเองแหละ ถุงน่ะ
เอาไว้นี่บ่
ถุงจนถุงเดือน
อ๋อแบบว่าเอาไว้ซื่อๆแบบว่าพอแบบ ลองใจเพิ่นบ่แต่ก่อนก็ไว้หั่นบ่หรือว่าหาก็ไว้
แม่ ไปหันแหละเป็นจกเอาจกเอาเอง
อ๋อก็บ่ไว้หลายเนาะไว้เทื่อน้อย
บ่หลาย
คันว่าอยากนะแม่นไปจกถุงแม่นะเนาะบัดนี้
จักฮอด จกใบนี้ว่านั่นจักบ่ได้
จักแล้วบ่
จัก
ส่วนหลายนี่ส่วนหลายเพิ่นเอาใบน้อยหรือใบใหญ่
เช็ดมือลูก เช็ดมือ เอา ใบประมาณนะเอา ใบ5,000เนี่ยก็ใบ2,000เป็น10,000
<laughs> จักเงินแล้วบัดนี้เนาะ
11,000 เพิ่นว่านับอยู่แม่นบ่วะ10,000เพิ่นว่า
เออเพิ่นว่า11 ยังทรงโลงเซ็งเลงอีกจักหน่อยก็จื้อคักแล้วเนาะ
นับเบิ่งคักอยู่ เอ๊ะแพ้นะ แพ้นะเช็ดด้วย นั่นแหละ เช็ดเอา
เออเพิ่นก็บ่กล้าเช็ดและใหม่ยันว่าเสือหมู่เนาะเพิ่นก็ <laughs> ยิ้มแล้วบัดนี้
<laughs> นั่งลง เอา บ่กินตัวนี้
บ่กิน บ่กิน
ພໍ ມັນກິນຕົວນີ້
ມັນດີດຫົວໃຈ.
ຂຶ້ນເອົານົມພຸ້ນ.
ເອົານົມໄປ.
ກ່ອງເທິງພຸ້ນເດີ ປະຕູພຸ້ນເດີ.
ຕູ້ເຢັນກໍເອົາລົງມາບໍ່ໄດ້ເນາະ ຖ້າຈິງຕູ້ເຢັນຕັ້ງຢູ່ມຸມນີ້ຄືຊິເໝາະເນາະ.
ໄປຫຼິ້ນໃສ? ບໍ່ທັນໄດ້ໄປ ໄດ້ຈັ່ງໄປ.
ເຈົ້າຢາກໄປຫຼິ້ນ?
ໄດ້ຈັ່ງໄປ.
ໂອ້ ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງໄປ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຊວນແມ່ເພິ່ນໄປຫຼິ້ນ.
<laughs>
ຈັກໜ້ອຍເຈົ້າຈັ່ງເອົາສິ້ນໄປໃຫ້ສະຫວ່າງຕັດໃຫ້ເດີ. ໃຊ້ສິ້ນງາມນະ ເບິ່ງດູສິ້ນງາມນະ.
ຈົກເຂົ້າໄປພຸ້ນ ຕູ້.
ເພິ່ນຊິເອົາສິ້ນງາມມາໃຫ້ເບິ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕູ້ນີ້ຈັກພັນແມ່ຕູ້ນີ້?
ຫາເງິນໄຫນ?
ເອົ້າ ເງິນແດ່ ບໍ່ແມ່ນສິ້ນຢູ່ຫັ້ນແດ່ ຖົງເງິນແດ່ນະ. ໃບຫຍັງບັດນີ້? ຮະ? ເທີ ເງິນຫຼາຍແທ້ ເອົາໄປຊື້ຫຍັງບັດນີ້?
ໃບຫຍັງ?
ເອົາມາປັນເອື້ອຍບໍ່ບັດນີ້?
ໃບຫຍັງຕົວນີ້ນະ?
ນັບໃຫ້ເບິ່ງດູ.
ຕົວນີ້ໃບຫຍັງຕົວນີ້?
ນັ່ງລົງ.
ໃບຫຍັງ?
ຈັກຢູ່ບໍ່?
ເບິ່ງ ຍັບມາຊິ ນັ່ງລົງ.
ໃບຫຍັງ ໃບຫຍັງອັນນີ້?
ໃບຫຍັງ?
ຢ້ານເພິ່ນບໍ່ທອນເດ້ຫະ.
ໃບຫຍັງ ເບິ່ງຢູ່ເດັກມັນນະ.
ໃບ 400,000.
ໃບ 400,000.
<laughs>
ເອົາເບິ່ງເລກມັນດູ
ເບິ່ງເລກມັນດູ.
ເຈົ້າຈັບເບິ່ງເລກມັນດູນະ.
ເບິ່ງເລກມັນນະ.
ນັບເບິ່ງຈັກໂຕເລກ. ບໍ່ແມ່ນ ນັບເບິ່ງ ຫົວໜ່ວຍ ຫົວສິບ ຫົວຮ້ອຍ ຫົວພັນນະ.
ຍັງບໍ່ຈຳ ຍັງບໍ່ໄດ້ຄັກ.
20,000.
ໃບນີ້ເດ້ 10,000. ໃບນີ້ເດ້ຈ້ະ ໄປ
40,000 ພຸ້ນວ່າ.
ມັນອອກໃໝ່ເດ້ເນາະ ມັນອອກໃໝ່ເດ້ ບໍ່ຈັກ.
ນີ້ຈັບເພິ່ງເບິ່ງແລ້ວຊິບອກນີ້ ເຈົ້າຈະໄດ້ຈື່ມືເງິນນະ.
ຕົວນີ້ເດ້ ໃບຫຍັງກັນ ໃບຫຍັງກັນ?
2,000.
2,000.
<laughs> ຍັງບໍ່ຮູ້ອັນນີ້ ກໍເບິ່ງຕິເດັກມັນນະ.
ນີ້ໆ ເຈົ້າເບິ່ງເລກມັນດູ ຈັບເພິ່ງ
ເບິ່ງດູເດັກມັນນະ.
ນີ້ໃບ 40,000 ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ເຈົ້ານັບເບິ່ງຕົວເລກມັນນີ້ ໜຶ່ງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຄັນວ່າມີຫ້າໂຕນະແມ່ນເປັນ 10,000 10,000 ກໍຄື 20,000 ເດີ.
<laughs>
ຫຼັກໝື່ນນະແມ່ນ ເຮົາຊິເອີ້ນວ່າຊາວເນາະ 20,000. ໃບ 10,000 ກໍແມ່ນຫ້າໂຕຄືກັນ ແຕ່ວ່າມັນມີ
ໄປມ້ຽນຖົງ ມ້ຽນຖົງເກົ່າ.
ຈັກໜ້ອຍຊິເລີ່ມຈື່ເບິດແລ້ວ ເງິນແມ່ຊິບໍ່ຍັງແລ້ວບາດນີ້.
ບໍ່ຍັງໄດ໋ ຈົບ.
ວ້າ ໃບ 40,000 ເພິ່ນວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນໃບຊາວເນາະ. ເຈົ້າຊິເອົາໄປຊື້ຫຍັງເງິນນະ ມາພີ້.
ไม่ข่อยบ่บัดนี้ ให้เอื้อยบ่ ให้เอื้อยค่าหยังบัดนี้
นั่งลง
หรือว่าสิเอาไปหยิบชิ้นน้ำสว่างบ่ หึ บ่บ่นางเอาไปยังเงินน่ะ หึ
ไปยัง
หยิบชิ้นน้ำสว่าง
มันสิจบอยู่บ่สิ
จุบผืนซาวเนาะเจ้าก็ต่อเพิ่นเด้อลองต่อเพิ่นเด้อผืนให้เฮาซะผืน 10,000 เพิ่นสิว่าจั่งใดเด้อเจ้าต่อเพิ่นเด้อ เพิ่นรูดให้คันเจ้าต่อนะ ฉันก็ผืน 5,000 ต่อเด้อ
หาวกัน หายเด้อ
เจ้าลองต่อเบิ่งเด้อต่อราคาเพิ่นเด้อสว่างแล้วใจดีแล้วรุดให้เด้ เจ้าลองไปต่อราคาเพิ่นเด้อ อีก 10,000 เฮาไปกินน้ำปั่นซั่นเด้อ สว่างหยิบ 10,000 เจ้าหยิบให้บ่ซั่นเด้อ อีกเหลืออีก 20,000 เนาะเจ้าไปหยิบสิน 10,000 อีก 10,000 ก็ไปซื้อน้ำเด้อ ไปต่อนำเพิ่นเนาะ
เอานั่งให้เจียนะ
ไปยาเพิ่นดอก
เอ้า
อ้าวหลานน้อยให้บัดนี้
นั่งกะ ตื่น ขยง
อีกจักมื้อ มื้ออื่นดองเนาะ
แม่
มื้ออื่นมันค้านดอง วันพุธ วันพฤหัสห่อข้าวต้มเนาะ แม่นบ่แม่
มันสิถือกันชุกว่าบุญ ชุก
เพิ่นว่า6ค่ำมื้อใดซะ
แม่นเด้อ
วันศุกร์เด้อน้องสาบุญนะ มื้อวันพฤหัสนี่แม่นห่อข้าวต้มเนาะไปลิ้นไปเลาะ ใกล้ๆกับเพื่อนเอื้อยนั่นแหละ ไปเด้อ พอดีตัดสินงามแล้วก็ไป
ผู้ลูกชายว่าไก่ชับใส่แม่สิเที่ยว
<laughs> คันว่าอากาศมันร้อนพายุเนาะอยู่แบบคันหนาวแล้วบ่อยากอยู่ดน
แม่
เฮ้ยบัดมื้องานบุญใกล้ๆบ่เห็นน้องสาเนาะคันเห็นน้องสาก็ชวนเพิ่นไปนั่งโต๊ะหาอาหารให้เพิ่นกิน ข่อยเอื้อยอยู่เรือนครัวเอื้อยบ่เห็นเจ้า คันเอื้อยเห็นเอื้อยก็สิอาหารแนวมาสู่กินอยู่บ่เห็นเจ้าบ่คิดว่าเจ้าสิไป
เดี๋ยวนี้ใครอยู่เนี่ยนี่กินแน่ อันนี้หันมาสู่กินแน่
คันเห็นก็พาไปนั่งโต๊ะในหาแนวอยู่แนวกินมาสู่เพิ่นแหน่บ่เห็น ก็มัวแต่อยู่ในครัวเด้บ่ได้ออกเลย ได้ยินแต่สว่างว่าน้องสามาว่าซั่นเพิ่นเลาะ บ่ได้ไปเลาะเลยแต่จริงอยู่ใกล้แฮ่งบ่ได้เลาะเลย มื้อวานนี้ไผแต่งหน้าให้เจ้าน่ะนะ หึ แต่งเองบ่ อยากเว้าอยู่แต่ว่ายังเว้ายากอยู่เนาะยังแบบได้แต่แบบ คอแข็งบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
เอาได้ไหม เอาได้เลย
อยากไปซะอีก อันจะบ่เจ้าอยากไปนะ
จะเฮ็ดชบบ่เฮ็ดสิได้ ครึ่งดีๆ ครึ่งดีบ่เฮ็ดสิชบมันนี่มันบ่งาม
ถ้าไปเต้นอีกเด้องานบุญเด้อเต้นจนแจ้งโลดบัดนี้ให้แม่พานอนอยู่ตูบเด้อ เต้นบัดนี้จักว่าเซาเลยจักบัดนี้ยืดเส้นยืดสาย
แม่
อยากเห็นน้องสาเต้นให้เบิ่งเด้
ตัวนั้นโอ้ยเต็ด
FC ก็ว่าอยากเห็นเจ้าเต้นเจ้าเต้นเป็นอยากเห็นเด้ว่าซั่นเนาะ มาตอนเพิ่นเต้นมันบ่เห็นซะพี่น้องเอ้ย ตื่นแต่เช้าบ่คือหาวนอน
ก็ลุกนี่นะ
อ๋อ
ลุกมาก็นั่งกินหมักชีรีไปซื้อกระเด้ม เมื่อวานนี่ แม่เขาอยากเห็นชีรีบ่มีคนขายว่ะ
แม่นบางมื้อก็บ่เห็นคนขายเด้บัดอยากอะ
มื้อนี้เพิ่นพ่อได้ลุกมาพ่อโลด แม่ซื้อเมียน
แม่นเพิ่นมาขายอยู่เรือนดีเนาะ
มาขายอยู่นี่แหละ แล้วมาขายอยู่
ฮะเสียงหยังอะน่ะ เพิ่นก็บ่เปิดเสียงพิณให้น้องสาเต้นแหน่เนาะ เอ้า
หาวเรื่อยแท้นี่
นอนก่อน เอ้า
อ่า
ประกาศหาเด็กน้อยนะบัดนี้ ลงมาแต่ไสน้อ
<laughs>
โอ้
มาทางนั้นว่า โอ้ใหญ่
นอนแล้วจั่งไปเด้อ
เข้าไปเข้าไปลงก่อน
เพิ่นอยากนอนให้เพิ่นนอนซะ
เอาไว้ก้อนเงินน่ะเอาไว้ถุงก่อนไหมนะ สักหน่อยจังไป บอนไว้ถุง บอนไว้ถุงก่อนเด้อ
ใช้สิ้นงามนะมาเบิ่งดู
จมแล้วกัน จม
<laughs> แต่ว่าเอื้อยเจ้าของก็ยังอยากย้านอยู่เนาะ
<laughs> ในตู้เด้
เปิดตู้บ่ได้บ่
ในตู้หัน ถุงยางในตู้หัน
โอ้เนาะบ่กล้าเปิดตู้ อยากนอนน่ะไปนอนก่อนไปตื่นมาแล้วจั่งไปหยิบสิ้นเด้อตื่นมาจั่งไปดิ้นเด้อ เอ้ยก็อยู่เรือนคือเก่านั่นแหละมื้อนี้
เอาขายน้ำหมดเมื่อวานนี่ก็150,000
แบบออกใหม่บ่
แบบนี้อยู่ มันหักมันได้สีเด้
ผืน150,000
งามเมื่อวาน
เจ็บแข้วบ่น้องสา อยากจิ้มแข้วบ่ เพิ่นก็แปรงฟันอยู่บ่แม่ปัดแข้วถูแข้วอยู่บ่
เป็นเหตุมันชรีติ <laughs> เหตุมันชรี มันเผาเขียว
เอ้ยเบิ่งเจ้าอยากนอนเบิ่งเจ้านี่เนาะซั่นก็พุ่นแหละนอนตอนเที่ยงลุกแต่นอนจั่งไปดิ้นเด้อ เบิ่งคือหาวงาบหาวเงย
<laughs> มันจะนั่งดินอยู่นอกหัวเมืองเพิ่นดุ
พอดีละพอดีตอนเจ้าเอาไปอาสว่างเพิ่นก็สิเบิดคิวก็สิได้เย็บให้เจ้าต่อเลยเนาะ เพิ่นก็บ่หลายดอกเห็นสิ้นประมาณ2-3ผืนเนี่ยเพิ่นเย็บ หาวอีกเลย ไปนอนซะไป นอนกันเด้อ มื้อนี้คือว่าครึ้มๆอะคือร้อนเนาะแต่ว่าอยู่เซโนมื้อเช้านี้ทางอ้ายเพิ่นไปตลาดฝนตกแฮงๆแม่นตกเซโนบัดบ้านเฮาบัด
อ่อนอ้าวนะ มันตกทางนั้นเนาะ
ดินเฮาบ่หลาย
อายนะมันอายฝนมาทางนั้นพอดีดินมัน
แม่น แต่ว่ามันอ้าวเนาะอ้าวขี้ดินมาแต่ฟืนอันแต่ดินแบบ
แม่
มันร้อนอบอ้าวเนาะถ้าว่ามันตกแฮงอีกจักหน่อยน่ะอากาศสิเย็น
<laughs>
บัดทางเซโนบาดแฮงเด้
มันทันได้มาได้บ้าน มาหลัง
แต่ว่าครึ้มหลายมื้อแล้วเนาะ ไปนอนแม่บัดนี้อยากนอนกะ
นอนไป
นอนตื่นมาจั่งไปเด้อ
นอนได้นอนก่อน
พักผ่อนให้เพียงพอได้บ่
นอนซะก่อนกินได้เดี๋ยวก็นอนก่อน
<laughs> ใกล้สิ
นอนอยู่
กินเก่งๆใกล้สิอ้วนคือน้องเต้าแล้วเด้ น้องเต้าก็อีหยังก็บ่อยากแล้วบัดนี้ว่าซั่น
เมื่อคืนนี่ แม่นอนให้ตื่นเลย ก็แค่ก็แค่เนี่ยเอาแม่มอนนะ ลุกไปยั่งนะ ลุกเข้ามาหาตู้ ใช่แม่แกงไม้นะ
เออมีแกงหน่อไม้เมื่อคืนนี้
แกงไม้
เออ
ใช่แกงไม้ ว่าใครจะไปตุกไปตักเวิ้นเนาะฉันเพิ่นจะถามว่า
ฉันน่ะแม่นเนาะหิวข้าวตอนดึก
ตอนนึก
อืม
กินแกงไม่อิ่มแล้วก็นอน
คันว่า คันว่าบ่ได้กินก็หงุดหงิดแล้วบัดนี้เนาะ
หาแด้ ไปแล้วมาได้หาเท่าได้กินมันแล้ว
คันว่าดึกปานนั้นเนี่ยสิเฮ็ดหยังให้เพิ่นกินนี่ แบบว่านอนดึกเติบเลย
บ่มีแล้วเนาะ
เฮ็ดแนวใดบัดนี้
เมื่อคืนนี่ว่าได้แกงไหม
บ่มีก็แต่คันว่าสมมุติว่าประมาณเที่ยงคืนหรือว่า11โมงนี่ถ้าว่าเพิ่นได้อยากแล้วก็ต้องจำเป็นต้องเฮ็ดใหม่ให้เพิ่นบ่
มันบ่จักความเห็นนะมันดึกแต่ ไม่แต่อยู่นอนนะนอนนอนมื้ออื่นจะกิน
อ๋ออยู่เอา อ๋อ ที่จริงน่าสิแบบว่ามีหยังมาสำรองอย่างขี้ได้ก็ต้องมีเพิ่นเนาะ
ยังไม่ได้ชื่อมันเนี่ย
แม่นเพราะว่าอย่างเช่นเวลาเพิ่นเวลากลางคืนดึกนี่เนาะเราก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังเพราะว่าบ้านนอกบ้านนาเราถ้าว่าอาหารได้เบิดได้ก็เบิดเนาะนำตู้หยังก็บ่มี
บ่มี เบิด
เพราะว่าเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ต้องใช้ฟืนเนาะต้องใช้ถ่านมันบ่คือเตาแก๊สเด้เนาะ
แม่นแม่น
มันบ่คืออยู่ในเมืองเพิ่นได้เพิ่นใช้เตาแก๊สแบบติดง่ายเนาะอันนี้ต้องเพื่อสิก่อฟืนมันก็ ทางแม่เพิ่นก็ขี้ง้อเนาะดึกดื่นนี่ก็
มีแต่อยู่เอานอนแหละ
ต้องมีหมี่หรือว่าหยังมาลวกให้เพิ่นกิน
นอนก่อนนอนก่อนนะมื้ออื่นจะกินนะ
ก็หงุดหงิดแน่เนาะบ่ได้กิน
แม่น
ไปนอนได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ชวนแม่ไปดินเพิ่นว่า <laughs> ตื่นมานี่คือสิไปเนาะชวนเนี่ย
ไปแล้วตื่นมาไปไปแม่ป้าเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็พาเพิ่นไปเพราะว่าอากาศมันก็เย็นครึ้มๆอยู่ เลาะดินพอดีทางตัวนี้เนาะพอดีเพิ่นตันตอนแรกเอ้าสิเข้าทางใดเพราะว่าบ่รู้ว่าทางนี้เด้ กลับมาทางที่แบบ เส้นมันลงบ่ได้กลับอีก
ยังเขาไล่อยู่แล้วว่า
ทางบ่นี่เห็นเพิ่นถอกแห่ตันก็เลยบ่กล้ามา
คือรถจักรคือเขาไปได้อยู่
จักได้บ่ได้ออกอีกเฮาไปเสร็จ ลัดบ่ถึกนะ <laughs> แม่นบ่
เห็นจักเขาคือเขาแล่นไปแล่นมาอยู่
แม่นอยู่
เขาไล่อยู่แล้วว่า
เว้น แต่ว่าตอนนี้ยังเว้นได้อยู่ เพราะว่าเพิ่นถอกแต่แห่ซื่อ
แม่น ถอกแห่ ถอกแห่แล้วก็ชุบไปพู้น ทางของทางเฮือนว่าเตียงขนาดเตียง
คือบ่ เฮ็ดบ่อยู่พี้ ไปเฮ็ดอยู่พุ้น
ชุกแห่ชุกชายไปถอกอยู่พุ้น ไปถอกอยู่พุ้น
เฮ็ดอันออกหน่อยหนึ่งบ่ เฮ็ดจนฮอดคุ้งหน้าอันบ่อนประตูตัวนั้นเด้
เพิ่นว่าเฮ็ดไปฮอดอันทางเขาอันเฮือนบ่เตียง
บ่เตียงให้เฮ็ดฮอดหั้นบ่
แม่นแล้ว เราก็ดุงขึ้นดุงหยังเนาะ
อ๋อ เพิ่นให้เฮ็ดแบบว่าให้ทางเข้าเฮือนเพิ่นง่าย
แม่น
มื้อนี้ทางพ่อเพิ่นมายังซะมื้อนี้
มาให้ตัดผมให้
อ๋อ
ผมยาว
ให้ไผตัดนะ
ให้แม่
อ๋อ แม่ตัดเป็น
ตัดให้แม่ได้ตัดให้เพิ่นน่ะ มาใดตัดให้
โอ้ ก็คักแล้ว เมียเป็นช่างเนาะ เอา ถ้าให้เมียตัดผมแล้วสิไปบ่บัดนี้
ไป
อ๋อ ซั่นก็ไปตัดให้เพิ่นซะซะเนาะ ย้านว่าเพิ่นฟ้าวไปไฮ่ไปนา เอา ลูกก็สิได้ขอลาเมือแล้วซั่นเนาะ ให้ทางแม่เพิ่นไปตัดผมให้พ่อเพิ่นว่าซั่น ผมยาวแล้วมาให้เมียตัดผมให้ พู้นแหละน้องเพิ่นตื่นจากพาไปหลิ้นเด้อซั่นเด้อ
โดย
โดย สบายดีเด้อแม่เด้อ โดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ กะทางสาวบุญหลายก็ได้เข้าไปหาทางน้องสาเพิ่นแล้วเนาะ กะให้ใส่น้องเพิ่นพักเที่ยงเนาะพี่น้อง กะทางน้องเพิ่นก็อยากไปหลิ้นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็รู้จักพัฒนาขึ้นแล้วเนาะ การใช้เงินเพิ่นก็รู้จัก สมองเพิ่นก็เริ่มจำได้แล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังแบบบ่ค่อย เงินบางใบเนาะ แบบเป็นเงินออกใหม่ น้องเพิ่นก็ยังจื่อบ่ได้เนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่ได้ใช้เงินก็เป็นเวลาโดนนานพอสมควรเนาะ แต่ว่าอาการน้องเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วเนาะ เห็นแล้วก็ดีอกดีใจนำน้องสาเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็มาหาทางน้องสาเพิ่นคนเดียวเนาะมื้อนี้ ถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี